สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายกับ FC นะครับที่ บริเวณด้านหลังผมก็เป็นหน้าบ้าน กำลังแต่งมะพร้าวพี่น้องนี่ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวสับนะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าผมตื่นแต่เช้ามืดนะครับ ก็มาทำมะพร้าวสับ คือมามัดเป็นมัดพี่น้อง มัดละ5นะครับ มัดละ5ชิ้นนะครับ เพื่อนำไปส่งนะครับร้านขายส่งในเมืองร้อยเอ็ด นี่ครับเป็นอาชีพผมนั่นแหละ เนาะ ไปเฮ็ดส่งเพิ่นพี่น้องนี่เพิ่นก็ไปขายส่งต่อ นะครับ ไปขายที่ว่าร้าน ขายส่ง20 บาทนะครับ แล้วก็จะมีลูกค้าร้าน20 บาทนี่มารับช่วงต่อนะครับ บอกง่ายๆซะไปว่า ผมน่ะ เป็นโรงงาน ผลิต ไปจำนะไปส่งให้เพิ่นเพิ่นก็ไปขายต่อเพื่อไปสู่ลูกค้า นะครับ เข้าสู่ชุมชนต่อไปนะครับ ว่ากว่าจะมาทำนะครับ กว่าจะจับทางชีวิตถือพี่น้อง กะลาออกจากงานมาก็10 ปีนะครับหลายๆคน FC นะถามผมมาว่า ผมเกษียณหรือยังนะครับ คือ หน้าตาเกษียณพี่น้อง แต่อายุยังไม่เกษียณ คือบ่ได้เกษียณนะครับ ผมลาออกมาตอนนั้นเนี่ยผม30 ต้นๆนะครับ ก็คือคิดว่า มาค้ามาขายพี่น้องมาเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้าน คิดว่าสิเป็นอาชีพ อันดีซั่นดอก มาขายเสื้อผ้าก็เจ๊งครับ เจ๊งเลย คือเราไม่มีประสบการณ์ คือตอนนั้นก็คือ ทำงานโรงงาน มองภาพสวยหรู นะครับ มาขายของ แต่คิดว่าขายของจับเงินทุกมื้อ ขายของ นั่งถ่าแต่เงินสำบาย แต่ความจริงมันบ่แม่นพี่น้อง ความจริงมันมีหลายอย่างนะครับ ที่คนนอกวงการไม่รู้ เหมือนคำที่ว่า คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านั่นแหละ นะครับ ผู้ขายอยู่ก่อนแล้วเขาก็โอ้ยอยากเซาขายเพราะหยังนี่ อันเฮา เฮ็ดงานโรงงานก็ว่าแต่โรงงานเบื่อ อยากมาขายของ บัดมาขายซะแท้แล้วก็ อยากเซาขายพี่น้อง คือมันบ่เห็นอนาคตมันบ่เห็นเงิน มีแต่ขาดทุนไปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดให้กับ FC ฟังคือเก่านี่แหละเห็น FC นี่ถามผม ว่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนี่สิดีบ่ ผมก็ว่าดีอยู่พี่น้องลาออกจากงานมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แต่นะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผมสิบอกไว้ก่อนพี่น้อง เราเป็นทาสมันนะครับ งัวควายนี่นะครับเลี้ยงนะครับ เฮาน่ะเลี้ยงมัน มันจะกลับมาเลี้ยงเราก็เมื่อมันโตก็คือขายไปเลี้ยงเรานะครับแต่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน่ะพี่น้องมันก็บ่ง่ายนะครับเจ้าสิคิดว่าเจ้าไปเกี่ยวหญ้าใส่คอกเจ้าสิไปไสได้ก็ไป นะครับต้องมีเติมน้ำ เติมอาหารให้มันคือกันนะครับ การเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายก็บ่ยากบ่ง่ายพี่น้อง หญ้านี่นะครับ มันฆ่าคนได้เด้พี่น้องงัวควายนี่นะครับเป็นทาสมันนะครับ เป็นทาสมันเพราะว่าเราต้องไปเกี่ยวหญ้าไปหาเฟือง การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่เป็นการลงทุนเด้ครับสมัยนี้นะครับถ้าเราบ่มีพื้นที่ที่สิปล่อยพี่น้อง ถ้าเราบ่มีพื้นที่สิปล่อยนี่นะครับ ผมว่าเฮ็ดแนวอื่นน่ะดีกว่าครับ เพราะเราสิไปเกี่ยวหญ้าให้มันตลอดปีตลอดชาตินี่มันบ่ได้ดอกพี่น้อง คือมันเฮ็ดได้แต่ตอนที่เรายังแข็งแรงเรายังหนุ่มแค่นี้อยู่แค่นั้น แต่เมื่อเราเฒ่าไปนะครับเราสิไปเกี่ยวหญ้า ทางไหนล่ะพี่น้องมาให้มันคันเราบ่มีที่ของเจ้าของปลูกหญ้าไว้คันเราบ่มีที่เจ้าของปล่อยมันนี่ นะครับต้องเตรียมแหล่งน้ำให้มันอีกนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าสิเลี้ยงโตหนึ่งสองโตนี่ก็สิคืออยู่พี่น้อง เลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวนี่นะครับ มันก็ต้องมีเวลาดูแลคือกันนะครับเราจะไปไหนมาไหนนี่ยากเลยนะครับเราจะเป็นทาสมันตลอดนะครับสิไปเที่ยวสิไปพักผ่อนบ่ได้พี่น้อง ต้องอยู่กับมันนะครับ งัวควายนี่ ถ้าใจบ่รักอีหลีนี่ ก็ยากอยู่คือกันนะครับ อันนี้เว้าจากความเห็นพี่น้องที่เห็นนำบ้านเฮานะครับ คนเลี้ยง หลายครับ แต่นะครับเมื่ออายุแก่ชรามาแล้วลูกเต้าบ่ได้เลี้ยงต่อนี่ก็จำเป็นต้องปล่อยไปนะครับเพราะว่าเลี้ยงบ่ไหวนี่คือการเลี้ยงงัวควายแบบบ้านเฮาเก่าๆ แต่ถ้าพี่น้อง FC นะครับมีที่มีทาง นะครับล้อมรั้ว ขอบชิดดีๆปลูกหญ้า สร้างแหล่งน้ำให้มันนะครับปล่อยมันอยู่ในหั้น มันก็ไปได้พี่น้อง แต่สำคัญต้องมีพื้นที่ครับ เลี้ยงสัตว์นี่ต้องมีพื้นที่นะครับ วัวควายนี่ผมก็มักอยู่พี่น้อง แต่พี่น้อง FC ต้องเข้าใจว่ามันต้องมีอาหารนะครับการสร้างแหล่งอาหารให้มันนี่สำคัญพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าบ่มีแหล่งอาหารให้มันนี่นะครับ เจ้าสิไปหาหญ้ามาแต่ไสกะด้อกะเดี้ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับซุมื้อนี่เอาง่ายๆนะพี่น้องเฟียงอยู่ไร่นาเฮานี่ เฮาเป็นเจ้าของนานี่เฮาได้ซื้อเด้ครับเฟียง เพราะว่าต้องจ้างเขาไปอัดครับ ต้องจ้างเขาไปอัดหรือบ่อัดก็ไปเก็บมาใส่รถก็ต้องมา กองไว้ก็บ่เบิดอีกล่ะพี่น้องมันฟูนะครับถ้าบ่อัดแล้วมันเก็บยาก มันก็เป็นจั่งซั้นอีกนะครับ บ่แม่นว่ามันบ่ดีครับ แต่นะครับ ถ้าจะเลี้ยงนะครับ หนึ่งเราต้องมีพื้นที่ สองก็ต้องมีเวลา แล้วก็สามนี่ มีใจรักในอาชีพนั้นนะครับ ถึงสิอยู่รอดนะครับเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ค้าขายหงายมือคือกันนะครับ ทุกอย่างถ้าบ่มีใจรักมันนี่นะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ จะอยู่ไม่ได้นะครับ เหมือนผมนี่แหละนะครับ ถ้าผมบ่มีใจรักเฮ็ดดินปลูกนะ ผมเฮ็ดบ่ได้มาฮอด3-4 ปีเลย เพราะว่าหยังติมันเหนื่อยนะครับ มันเมื่อยบ่มีเวลาฮอดพักผ่อนนะครับ3 ปีมานี้นะผมยังไม่มีวันหยุดเป็นของตัวเองเลยนะครับ มันหยุดบ่ได้พี่น้อง คือถ้าหยุดไปปุ๊บนี่งานก็ไม่เดินนะครับสิไปหวังเพิงแต่ลูกน้องก็บ่ได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันพี่น้องสิหยุดนี่ยากเด้ครับบ่มีคนดูแลงัวควายนะครับสิไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลคือจั่งตอนเฮ็ดงานโรงงานบ่ได้เดะนะครับต้องดูแลมันเดะสิลาพักร้อนนอนวันคือจั่งเราเฮ็ดงานโรงงานก็บ่ได้อีกนะครับต้องไปหาเกี่ยวหญ้าให้มันนะครับ ถามว่างัวควายนี่ก็ดีบ่นะครับ ผมว่าดีครับ เพราะว่ามันออกลูกนะครับ แต่ก็ได้เงินแน่นอนแต่สิช้าแหน่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ ต้องขยันเกี่ยวหญ้าหาอาหารให้มันนะครับถ้าเราบ่มีพื้นที่เราต้องเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ แต่ที่สำคัญน่ะก็มีพื้นที่ในการปลูกหญ้าดีที่สุดนะครับ แต่การปลูกหญ้านี่ก็มีต้นทุนเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นว่าปลูกแล้วนี่ มันสิใหญ่เลยเดะใหญ่เองเดะหนึ่งนะครับต้องมีรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าหญ้านี่นะครับ ต้องการน้ำนะครับ สังเกตเบิ่งโลดพี่น้องหน้าแล้งนะถ้าบ่มีความชุ่มชื้นนี่หญ้าตายเบิด นี่เราก็ต้องมีแหล่งน้ำเพื่อมาให้สัตว์เลี้ยงเราต้องมีแหล่งน้ำในการดูแลหญ้าเราอีกนะครับ พี่น้อง FC ต้องคิดเบิ่งครับว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้บ่แล้วก็สามารถจัดการระบบน้ำระบบอาหารให้มันได้เพียงพอบ่นะครับ แต่ดีแน่นอนครับ แต่ที่สำคัญเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่นะครับ อย่าไปวิ่งตามกระแส อย่าไปวิ่งตามควายงามวัวงาม เพราะว่าวัวงามควายงามนี่ต้นทุนมันสูงนะครับเฮาเลี้ยงวัวควายบ้านๆเฮาก็ได้พี่น้อง ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีขาดทุนครับ ถ้าทำได้นะครับกำไรหน่อยก็สร้างมันพี่น้อง ขายเด็ดหน่อยก็สร้างมัน คือเขาไม่มีต้นทุนไง แต่ถ้าเราไปเลี้ยงตามเขานี่ไอ้วัวควายตัวละแสน ตัวละ4-5 แสน ตัวละ5 ล้าน10 ล้านนี่ถ้ามันตายมานี่เป็นไงพี่น้อง ถ้ามันตุยปุ๊บนี่ เจ๊งเลยพี่น้องขาดทุนนะครับ ฝากไว้พี่น้อง FC นะครับ ทุกอย่างนี่นะครับทำอะไรมันก็ดีหมดนะพี่น้อง แต่อย่าไปวิ่งตามกระแสนะครับ กระแสนี่พาเราซวยครับ ฝากไว้พี่น้องเนาะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับแต่ก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆเด้อครับ เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ